ครูบาท่านบวช ท่านมรณภาพ แต่ว่าตายคาผ้าเหลืองเนาะ แต่เราบวช9 วัน 15 วัน ผ้าเหลืองยังไม่ เปื้อนเลยเนาะ เราก็ต้องลาเสร็จแล้ว เราจะอยู่ได้สักเป็นเดือนเป็นปีต่อไปได้ไหม ทำไม นี่คือความไม่เที่ยงของสังขารเนาะ ครูบาท่านได้ละสังขารไป ท่านได้ทิ้งจริยามรดก ให้แก่ ชาวไทยชาวพุทธเราเนี่ย มายาวนาน ความศรัทธาของเรา ที่เราได้ศึกษา ประวัติหรือจริยาของครูบา ก็จะทำให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิต เป็นไปเพื่อความเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้เสียสละนะ แล้วก็ สละอะไรล่ะ ตอนนี้เราก็สละ ภรรยาสละลูกเมีย สละ หน้าที่การงาน ได้มาบวช เมื่อเราได้มาบวช ได้มาปฏิบัติ กรรมฐาน เราได้มาบวชได้มาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นได้ความดีงาม ได้ขันติธรรมได้ความอดทน ได้ ปัญญาได้สติสมาธิ ว่าการปฏิบัตินั้นเป็นวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ ในสังสาระได้การปฏิบัตินั้นทำให้เรานั้นพ้นจากอาสวะกิเลสได้ นั่นก็ว่าเราได้อธิษฐานจิตว่า ขอให้เราได้จงได้ถึงมรรคผลนิพพาน เนาะ เราอธิษฐานอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องทำด้วย นะเราต้องปฏิบัติด้วย นะการปฏิบัติมันง่ายหรือยากนะ กับพระใหม่ก็ตอบ คำถามนี้ได้ด้วยตัวเองนะ มันยากไหม การปฏิบัติจะละกิเลสได้ง่ายหรือยากมันยากไหมหรือไม่ง่ายไหม ก็ตอบได้เนาะ มันยาก มันยากมาก การเดินการนั่งเนี่ยก็ ให้มีสติอยู่กับการเดิน1 ก้าว 2 ก้าวเนี่ย มันยังยากเลยเนาะ ให้มีสมาธิอยู่กับการหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกครั้งสองครั้ง มันก็ยังยากเลย เนี่ยความยากเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึก เราต้องฝึก ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกับว่า ต้นไม้ มันมีกิ่งก้านสาขา เขามีการดัดไม้เนาะไม้ดัด ไม้ แล้วเราดัดมันเนี่ย ถ้าจะให้มันเป็นไปตามรูปร่างสันฐานที่คนดัดต้องการ เขาจะต้องใช้อุปกรณ์ ใช้เหล็กใช้ลวด ดัด ให้มันมีรูปร่างตามที่เราปรารถนาเนี่ย มันใช้เวลาหลายวัน หรือว่าหลายเดือน หรือว่าหลายปี เนี่ย ถ้าต้นไม้ใหญ่นั้นถ้าเราดัดมัน มันก็ต้องใช้เวลาหลายปีเนาะมันจึงจะคงที่คงร่าง แต่ เมื่อเห็นเนี่ยเราจึงให้รู้ว่า เราจะดัดนิสัยดัดสันดานของเรานะ เราจะดัดนิสัยดัดสันดานของเราให้ดีขึ้นเนี่ย มันจะดัด นิสัยของเราใช้เวลากี่ปี นะโยคี กี่ปี นะกี่ชาติ นะ มันเป็นปีเป็นชาตินะ มันจึงจะทำให้นิสัยสันดานของเราเองให้เป็นไปทางที่ดีขึ้นมาได้นะ เนี่ยบารมีธรรมของ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านทำ กิจในพระศาสนาหรือทำกิจเพื่อชาวโลกเนี่ย มันไม่ใช่จะทำได้โดยง่าย หมายถึงว่าทั้งชีวิต 30-40 ปี 50-60 ปี 70-80 ปี ที่ท่านได้ใช้ชีวิตเพื่อดัดนิสัยของตนเองนะ ชำระล้างนิสัยของตนเอง ชำระล้างขันธสันดานของตนเอง ให้มันเป็นไปในลักษณะที่ดีเรียกว่ามีบารมีแก่กล้าขึ้น ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราดัดนิสัยของเราเอง ให้บารมีธรรมมันแก่กล้าเนี่ย มันต้องใช้ทั้งชีวิตนั่นแหละนะ ที่หลวงพ่อหลวงปู่ท่านทำกิจกรรมในพระศาสนา ท่านไม่ใช่ทำเพื่อใคร ทำเพื่อที่จะ เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ แต่ประโยชน์นั้นก็มีแก่คนทั้งหลายนะแก่ลูกศิษย์ลูกหาแก่ศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมก็ได้ประโยชน์ นะที่ท่านได้ทำหน้าที่นั้น ท่านต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานานาประการ เนี่ยเพื่อให้จะให้ตนเองนั้นได้เข้า ถึงหรือว่าได้มีบารมีธรรม สัมผัสกับพระธรรม บารมีธรรมพระธรรมเนี่ยไม่ใช่สิ่งอื่นไกล มันต้องฝึกขึ้นมาในใจเรา มันต้องฝึกขึ้นมาในใจเรา ฝึกให้มันมี คุณงามความดีเนี่ยเป็นบารมีเป็นอุปนิสัยที่ดีนะพระใหม่ ถ้าเราฝึกได้อุปนิสัยที่ดีมันก็จะเป็นความ มันจะกลายเป็นบารมีธรรมแก่เรานะ เหมือนกับพระเราทุกรูป แม่ชีโยคีทุกคนนะ มันต้องฝึกให้เป็นนิสัยเหมือนกับว่า นิสัยที่ไม่ดีเนี่ยมันมีเยอะนะเป็นคนเจ้าอารมณ์เจ้า ขี้โกรธโมโห มันนิสัยไม่ดีนี่มันมีเยอะนะ แต่นิสัยคนที่มีเมตตา มันมีเยอะไหม เมตตาจิตเนี่ย เมตตาจิตมันไม่มีหรือมีน้อยนะ เป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนขี้โกรธขี้โมโหเยอะนะเป็นคน อันธพาลเป็น คนมีนิสัยที่ไม่ดี มันมีมาก คนที่นิสัยที่จะมีความยินดีในการสละทานทำบุญเพื่อ คนอื่นสัตว์อื่นอย่าง ด้วยความเสียสละมันมีน้อย แต่คนที่มีนิสัยสันดานที่ไม่ดีมีมากโลภทุกอย่าง คดโกงทุกอย่างคอร์รัปชันทุกอย่าง ทำทุกอย่างให้มันได้มา ไม่ว่าตนเองจะมีฐานะเป็นเศรษฐีมีทรัพย์อะไรก็ตาม เป็นข้าราชการมี ซีสูงก็ตาม มันก็ยังคดโกงนั่นแหละ มันก็ยังคอร์รัปชันนั่นแหละมันก็ยังฉ้อราษฎร์บังหลวงนั่นแหละ นี่มันเป็นนิสัยเป็นสันดาน ที่เขามีอยู่ในเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน พวกเราก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ไม่มีกิเลส แต่มีแต่เราฝึกเพื่อให้ละกิเลส โดยการมาบวชมาปฏิบัติ เมื่อเรามาบวชมาปฏิบัติก็จะทำให้นิสัยที่ดีไม่ดีของเรานั้นมันดีขึ้น มันดีขึ้น มีความเพียรมีความอดทนดีขึ้น ไหว้พระสวดมนต์เป็น อย่างน้อยเนาะ นั่งสมาธิเป็น ทำความดีงามบำเพ็ญทาน รักษาศีลภาวนา เข้าวัดเข้าวาแบบไม่เคอะเขิน แต่บางคนเนี่ยเข็ดเลย ที่นะปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ทุกจะตายอยู่แล้ว อาจารย์จะบังคับให้ปฏิบัติ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมง12 ชั่วโมงนี่นะ โอ้ย จะไม่กลับมาที่บ้านร่ำเปิงอีกแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยนะ นี่แต่เห็นว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาทำได้มากกว่านี้นะ จึงจะสามารถ เป็นครูบาอาจารย์สร้างสำนักปฏิบัติสร้างลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมาได้ เขาทำได้มากกว่านี้ นะพวกเรา ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะกลายเป็นครูบาอาจารย์เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ที่เขาเคารพนับถือ ก็ต้องสร้างบารมี สร้างความดีงามให้เกิดขึ้น นะ เนี่ยความดีงามเหล่านั้นมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย มี อะไรต่อมีอะไร ได้หมายความว่ามีทรัพย์สินฐานะสมบัติพระสถานลูกศิษย์ลูกหา อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ แต่ ผลของมันเนี่ยมันของการปฏิบัติมันไม่ใช่ลาภยศสรรเสริญสุขนะ มันไม่ใช่ความมีความเป็นอย่างนี้ แต่มันเมื่อมุ่งหมายถึงว่า ท่านสละได้มาก แม้ว่าจะมีอะไรก็ตามเกิดขึ้น ท่านปล่อยวางได้มาก มันจึงเป็นเหตุเป็นผล ให้ เขาท่านเหล่านั้นได้รับการยกย่องว่า เป็นพระสุปฏิปันโนพระอริยเจ้า หรือหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ทำประโยชน์สด ประโยชน์ให้แก่ สังคมให้แก่ประเทศชาติศาสนานะ ให้ยกตัวอย่างก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่แหละ ท่านจึงได้ ท่านได้ทำไปให้เป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างแก่พ่อเรานะ ให้เราได้อานิสงส์กันได้มาบวชในนามของ มูลนิธิครูบาศรีวิชัยเนี่ยนะ แม้พวกเราทั้งหลาย ถ้าเราจะ ปฏิบัติเจริญ สร้างบารมี ให้เราได้นึกถึงครูบาเป็นตัวอย่างนะ มันต้องประสบกับปัญหาอุปสรรค ต้องใช้ความเพียรความอดทน ถูก สังคมถูกคนอื่น ที่ไม่เข้าใจมากลั่นแกล้ง นานาประการ หมายความว่าสร้างบารมีไม่ใช่ว่าโปรยด้วยดอกกุหลาบนะ มันโปรยด้วยหนามขวากหนาม ทำความดีเหมือนกัน เราจะไปพูดว่าฉันทำความดีทำไมต้องฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันทำความดีเพื่อคนอื่นฉันทำไมถึงจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไอ้คนที่ รำพึงรำพันอย่างนี้แปลว่าเป็นคนที่ยังไม่เข้าใจ หลักของการสร้างบารมี มันก็ต้องเป็นการฝึกความอดทนนะ ฝึกความอดกลั้นต่อ เจ้ากรรมนายเวรนะ เหมือนกับพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย สร้างบารมีอย่าง ผ่านมาอย่างนี้ได้เพราะว่า มีพระเทวทัตอดีตชาติของท่านพระเทวทัต มากลั่นแกล้งเป็นคู่เวรคู่กรรม พระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยความอดทนช่วยอาศัยความเพียร ในการสร้างบารมีนั้นให้ยิ่งขึ้น จนชาติสุดท้ายเนี่ย พระองค์ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระเทวทัตนี่เป็นคู่เวรของพระองค์เนี่ย มันยังเป็นปุถุชนอยู่ ไปตกนรกอยู่นะไปตกนรกอเวจีอยู่ เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นผู้มีจิตอาฆาตพยาบาท ต่อพระโพธิสัตว์ แม้ที่สัตว์สุดท้ายชาติสุดท้าย อาฆาตพยาบาทต่อพระพุทธเจ้า ก็ตก เป็นไปสู่อบาย นั่นแหละ ให้เห็นว่า คู่เวรคู่กรรมกันเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุ ให้เกิดความ ไม่คิดการทำการพูดที่ไม่ดี นะ ถ้าเรา จะสร้างบารมีก็ต้องอดทนใส่ใจปล่อยวางนะ มีความเพียรมีความอดทนมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาใช่ไหม ในที่อาจารย์ ได้ ตอนที่อาจารย์สร้างหอระฆังเนี่ยนะที่วัดเราสร้างหอระฆังเนี่ย อาจารย์ได้อาศัยหาสัตว์ ที่พระโพธิสัตว์ที่พระอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าสัตว์เหล่านั้นมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่ เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ก็อาจารย์ก็จะอาศัย ให้ช่างเขาปั้นรูปสัตว์นะ รอบ เนี่ย รอบหอระฆังนั่นแหละ ว่าสัตว์ตัวนี้ สมัยหนึ่ง เคยเป็นพระโพธิสัตว์นะ มันเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีช้าง มีโค มีกระบือ มีปลามีนก มีนาคอะไรอย่างเพศนี้นะ สัตว์เหล่านี้ก็ ในชาติหนึ่งมีลิง อย่างนี้ พระองค์ก็เคยเป็นมาแล้วเพราะว่าตอนที่พระองค์สร้างบารมีนะก็จิตมันผิดพลาดไป จิตมันหลงไป ไปเกิดเป็นอบายสัตว์ แม้อย่างนั้นพระองค์ก็สร้างบารมีตอนที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เนี่ย เขาสร้างบารมีพระโพธิสัตว์ แม้แต่ความเป็นพระเดรัจฉานพระองค์ก็ต้องสร้างบารมีนะ เมื่อพระองค์ กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ก็สร้างบารมีโดยความเป็นมนุษย์ เมื่อสร้างบารมีดีแล้วสร้างบารมีก็ไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหม ก็สร้างบารมีในฐานะเป็นเทวดาเป็นพรหมนะ ต้องสร้างบารมีอยู่อย่างนั้น จึงสามารถทำให้พระองค์นั้นได้บรรลุธรรมเป็นชาติสุดท้าย เนี่ย เมื่อพวกเราเนี่ยมา ประพฤติปฏิบัติเนี่ย อย่า เพิ่ง ไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะ อาหารถูกปากไม่ถูกปากไม่ต้องบน นะ ไม่ต้องบน ไม่ต้องกลัว เมื่อตอนกลางวันเนี่ยเด็กโรงเรียน ชุมชนบ้านสวนดอก มาปฏิบัติธรรมเนาะ ก็พาเด็กมาปฏิบัติ เด็กคนหนึ่งเนี่ยมันนั่งเอาอาหารมาวางไว้บนโต๊ะเนี่ย เด็กสองสามคนน่ะ มันเด็กคนหนึ่งก็มันถูกมดนะมด น้อยๆนะเข้ามากินอาหารมันน่ะ ว่าหลวงพ่อจะทำยังไงนี่อาหารของผมมันถูกมดกินน่ะ มดมันไต่มันตอมไต่มาเป็นแถวอะไรมาเข้ากินถาดอาหารของเด็กนะ สุดท้ายก็เลยบอกว่าเด็กมันก็เอาไปเปลี่ยน นะคนอื่นมันไม่กิน ถาดอาหารมันเด็กถาดอาหารนี่มัน มดเข้าไปตอมไปกินน่ะ กินข้าวกินอาหารกินผลไม้นะ มันเป็นกรรมของเด็กนะ มันถูกกินมันมดมันขึ้นมามันก็ ผ่านโต๊ะผ่านถาดหลุมมาตั้ง 4-5 ใบ แต่มันไม่กินมันมากินเด็กคนเนี้ยนะ เนี่ยถือว่ามันมีวิบากของมันนะมันยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่เราต้อง อาศัยความอดทน อาศัยความเพียรความอดทนอย่างนี้นะ พลังบุญกุศลนี่ก็จะได้เกิดขึ้นกับเรา อย่างเมื่อกี้เราสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะ เราสวดธรรมะเย็นเสร็จแล้วก็สวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เราสวด แล้วก็ สวดบท พิจารณาสังขารด้วยนะอนิจจาวรสังขารานะ สวดพิจารณาสังขารว่าอนิจจอาจิรังวรยังกายโยนะ มันเป็นการสวดถึงคำที่สัจธรรม อธิบายถึงพระพุทธเจ้าได้สอนได้ตรัสเองนะ คำสอนคำพิจารณาสังขารว่าอนิจจาวรสังขาราหรือว่าอาจิรังวรยังกายโยเนี่ยพระองค์ก็สอนนะ สอน ในเรื่องนี้แล้วว่าอาจิรังวัตรังกายโยเนี่ยพระองค์สอน แก่ท่าน ติสสะที่มีกายเน่าเรียกว่าปูติคัตตติสสะ ปุติกัตถติสสะนี่มีประวัติมาอย่างนี้นะ ท่านบวชเป็นพระ แล้วก็เกิด มีโรคผิวหนังโรคฝี โรคเป็นเรียกเป็นภูมิถ้าไปบ้านนี้เขาเรียกว่าภูมิแพ้ เป็นฝีออกจากผิวหนังของท่านเนี่ยครั้งแรกก็เหมือนกับเป็นตุ่มเล็กๆมันเหมือนกับเป็นอิสุกอิสัยอย่างนี้นะเป็นฝีดาษเป็นอิสุกอิสัย หรือว่าเป็นอะไรนะเป็นเริ่มมันเป็นงูสวัสด์ แต่มันเป็นเต็มตัว ฝีตัวนั้นก็เป็น มันก็โตขึ้นอ่ะ จากจะเท่ากับเม็ดพันธุ์ผักกาดก็ไปเท่ากับเม็ดถั่ว จากเท่ากับเม็ดถั่วก็เป็นเท่ากับเม็ด พุทรา จากถ้าเม็ดพุทราก็เท่ามันก็เข้ากับเม็ดลูกผลมะตูมอ่อน แล้วมันแตกไปทั้งตัวเลย ตัวเน่าน้ำเหลืองไหลอาบ ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนสหธรรมิกนี่ก็ ไม่สามารถที่จะเข้าไปอุปถากได้เพราะมันเหม็นเหม็นไปทั้งตัว เสื้อผ้าผ้าไตรจีวร มันก็เหม็น ท่านไม่สามารถจะไปบิณฑบาตได้ ลูกศิษย์ลูกหาที่อุปถากก็ไม่สามารถต่อสู้กับความเน่าเหม็นได้ แต่ท่านก็ยังไม่ตาย นอนอยู่ นอนป่วยไข้อยู่จมกองน้ำเลือดน้ำเหลืองนั่นแหละ แต่พระพุทธเจ้าตอนเช้าหนึ่งพระองค์ก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาเพื่อว่าจะไปโปรดใคร แผ่ขายพยานไปเนี่ย ก็มีท่านติสสะเนี่ยเกิดขึ้นในพยาน พระองค์ก็รู้แล้ว ออกไปบิณฑบาตเสร็จจะบิณฑบาตกลับวัด พระองค์ก็เข้าไปลงไฟเลยไปต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนน้ำเดือดเนี่ย เอาน้ำร้อนน้ำเดือดเนี่ยเอามาหิ้วมาหามาที่กุฏิพระติสสะเนี่ย ภิกษุทั้งหลายเห็นอย่างนั้นก็ช่วย พระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์อย่าได้ทำเลย ผมฉันทำเถอะ เธอไม่เห็นหรือว่าภิกษุเนี่ย ป่วยไข้ภิกษุทั้งหลายก็เห็น ทำไมเธอไม่ช่วยกันเล่า ไม่รู้ศิษย์ลูกหาไหมเขามีแต่เขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับความเน่าเหม็นได้ พระพุทธเจ้าจะสอนว่าต่อไปนี้เธอทั้งหลาย เมื่อเธออยากจะอุปถากเรา ให้เธออุปถากภิกษุไข้เถิด เนี่ยเป็นคำตัดที่พระองค์ตรัสสอน ว่า เรื่องอุปถากภิกษุไข้เถิดภิกษุในอุปถากภิกษุไข้เท่ากับภิกษุเท่ากับบุคคลนั้นอุปถากพระตถาคตนั่นแหละนะ เมื่อพระองค์ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย รู้เห็นเช่นนั้นก็ช่วยกันนะเข้าไปเอาน้ำ เย็นมาผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็ เอามาผสมน้ำร้อนก็เอามาล้างภิกษุรูปนั้น เอาบางรูปก็ไปช่วยกันซักผ้าสบงจีวร บางรูปก็นวดเฟ้นเอาน้ำเลือดน้ำเหลืองออกนะ จนท่านติสสะเนี่ยรู้สึกกายเบาแล้ว แล้วก็เอาน้ำแล้วก็ ผ้าจีวรแล้วก็แห้งแล้ว ก็เขาก็เอาท่านพระติสสะ เอาผ้าสบงจีวรของท่าน ปูพื้นบนเตียงนะ แล้วก็ เอาผ้าจีวรห่มนะ ท่านก็ มี ความรู้สึกว่าดี ปลอดโปร่งโล่งขึ้นมาแล้ว นะแล้วพระพุทธองค์ก็ไปยืนอยู่ประทับยืนอยู่บนหัวเตียง และตรัสคาถาเนี่ยนะคาถา ว่าอจิรังวัสยังกายโย ปฐวิงอธิเสสติ ชุดโทอาเปตะวิญญาโน นิรัตถังวกลิงคลังเนี่ย แปลเป็นภาษาไทยว่า กายนี้ไม่นานหนอ จากนอนทับ บนแผ่นดินนี้ เมื่อปราศจากวิญญาณแล้ว เป็นสิ่งที่หาสาระประโยชน์ไม่ได้ นี่พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ากายนี้ไม่นานหนอจากนอนทับบนแผ่นดิน เมื่อปราศจากวิญญาณแล้วหมายว่าเมื่อร่างกายนี้มันตายแล้วเนาะคนตาย แล้วก็มีร่างกายสภาพเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีสาระมีประโยชน์ ดุจดังท่อนไม้ท่อนฟืนหาสาระไม่ได้ ท่าน ติสสะองค์นั้นท่านได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ท่าน บรรลุธรรมเลยนะขณะนั้นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้น แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ ไปประมาณ1 นาที 2 นาทีท่านก็ตายท่านก็นิพพานไปเลย ภิกษุ ติสสะนิพพานแล้ว ก็พระพุทธเจ้าก็รู้ว่านี่ติสสะนิพพานแล้ว แต่ภิกษุทั้งหลายนั้นไม่รู้ว่าพระติสสะนิพพาน แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เอาร่างของท่านนี่ไปฌาปนกิจไปเผา แล้ว เมื่อเผาศพเรียบร้อยแล้วก็ภิกษุทั้งหลายก็ได้มาสนทนากันว่าภิกษุติสสะเนี่ยเขาจะมีคติเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ก็ทรง เห็นประโยชน์ที่จะสอนภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกษุติสสะเนี่ยเขานิพพานแล้ว เขาได้เป็นพระอรหันต์แล้ว เพียงแค่ฟังคาถาบทเดียวได้เป็นพระอรหันต์นะ แล้วภิกษุทั้งหลายก็ ทูลพระองค์ว่าภิกษุผู้มีปัจฉิมชาติ หมายว่าเป็นชาติสุดท้ายได้เป็นพระอรหันต์แล้วตายอย่างเนี้ย แล้วทำไมท่านมีเวรมีกรรมทั้งอะไรอะไรนักหนา ขอพระองค์จงเล่าให้ฟังเถอะ พระองค์ก็เลยตรัสถึงสอนถึงกรรมของพระติสสะ ว่า ในชาติหนึ่งเนี่ยท่านติสสะองค์นี้ เป็นพราน เนื้อพรานป่า จับนกจับสัตว์ มาเอามาขาย แล้วก็ขายไม่หมดก็หักปีกหักแข้งหักขาสัตว์เหล่านั้น นะแล้วก็เอาผูกเชือกผูกอย่างไว้ที่บ้าน แล้วก็เอามาแกงกินบ้าง เอาขายบ้าง จนเป็นนิสัย ในวันหนึ่งนี่ มีพระอริยะเดินบิณฑบาตผ่านมา ที่บ้านของติสสะในพรานเนื้อนั้นในพรานนั้น ติสสะก็มีความคิดว่า เราเป็นคนมีบาปมีกรรมเยอะ โอกาสที่จะทำบุญมีน้อย วันนี้พระเข้ามา เราก็มีอาหารพอดี อยากจะทำบุญกับพระบ้าง ท่านพรานคนนั้นก็เลยรับบาตรจากพระอรหันต์องค์หนึ่ง แล้วก็เอาอาหารเอาข้าวแกะและอาหาร กับนั้นก็เป็นพวกแกงนกนะแกงนกแกงสัตว์นั่นแหละ เอาให้แก่พระภิกษุนั้นเต็มบาตร แล้วก็ไปประเคนให้พระ แต่ก่อนพระบิณฑบาตเขาจะต้อง เอารับบาตรจากพระมา เอาข้าวมาใส่แล้วก็เอาอาหารมาใส่เหมือนกับว่าทำแบบราดหน้านะบุฟเฟ่ราดหน้าอย่างนั้นแหละ แล้วก็ได้ตั้งอธิษฐานว่า ข้าผมเป็นคนบาป เป็นคนเป็นพรานเนื้อ ไม่มีโอกาสได้ทำบุญวันนี้ ผมได้ทำบุญเนี่ยขอคุณธรรมของท่าน มีอยู่ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงคุณธรรมอย่างนั้นเถิดอย่างนี้นะ เนี่ยพระภิกษุนั้นก็อนุโมทนา เนี่ยเป็นชาติที่ติสสะ นั้นได้ทำบุญ กับพระอรหันต์เพราะ อาศัยเหตุนี้นะ แต่กรรมของท่านมันมีอยู่ก็คือว่ากรรมที่ท่านไปหักแข้งหักขาหักปีกนกนั่นนะสัตว์นั้นนะ มันเป็นเหตุให้ท่านต้องมามีวิบากกายเน่าเนื้อหนังเน่าเหมือนกับเขาทำลายสัตว์เหล่านั้นแล้วนะ ก็เป็นเหตุให้ท่านต้องมีกายอันเน่า เนี่ย วิบากมันก็มีบุญมันก็มีอย่างนี้เนี่ย เราจึงให้เราเห็นว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำบุญให้มาก ตั้งอธิษฐานจิตทำบุญเป็นสังฆทานทำบุญกุศล เพื่อ รำลึกถึงคุณของพระอริยเจ้าคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่นะ นี่เรามาอยู่ที่นี่ เราไม่ใช่ว่า ได้มาอยู่สถานที่ อย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ใช่ว่า เราไม่ ให้เราคิดถึงครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็ บูรณะวัดมา ให้มันเป็นวัดตโปทารามลำเปิงเนี่ย ให้คิดถึงครูบาอาจารย์ ให้ถึงพระคิดถึงพระสงฆ์ให้คิดถึงพระเจ้ายอดเชียงรายพระนางมัตตปาเทวี ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นมันไม่มีวัดให้เราอยู่อาศัยในณวันนี้ นะ เนี่ยขอให้เราได้นึกถึงความดีเหล่านั้นนะ ทำความดี แม้ว่าปัจจุบันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านละสังขารไปแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะ ประมาท ทำความดี แม่หลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็ทำความดีสร้าง พระไตรปิฎกสร้างหอพระไตรปิฎก เนี่ย ตอนนี้เราก็ ทำความดีเหมือนกับว่าบูรณะหอพระไตรปิฎกนะ อันนี้เป็นต้นนะเราต้องคิดถึง ความดีงามของครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ได้สอนกรรมฐานแนะวิธีปฏิบัติกรรมฐานมา จึงเป็นเหตุให้ว่าเรามีสถานะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ทำให้เราได้มาปฏิบัติอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้คิดถึงความดีงามนี้นะ ขอให้เราได้ตั้งใจปฏิบัติ อันนี้เป็นข้อธรรมว่าการภาวนาเนี่ยจะทำให้เราได้สร้างบารมีธรรมนะ ขอให้เราได้ตั้งใจภาวนา